แพงเว้ยเฮ้ยสามจุดห้า
เออเดี๋ยวนี้แพงนะเนี่ย
อืม
เออสามจุด
สามจุดศูนย์ห้านั่นมันคนละน้ำมัน
เออสามจุดห้า
ว้าว ถึงแล้ว วิ่งมาสี่วัน วิ่งมาสี่วัน
วันนี้วันที่สี่
นี่ทุ่งนาเหรอ
จ้าอีกหน่อยจะขึ้นเป็น shopping center มีโรงหนังมีอะไรทุกอย่างหมดเลยตรงนี้เลยนะ
อ๋อ อืมอืม
เหรอ
อือฮะ
นี่ที่ที่วูดดี้ป่ะเนี่ย
อ่ะที่ผมเนี่ย
เออ
<laughs> ถ่ายไว้เลยเดี๋ยวอีกประมาณสักสามปีห้าปีป้ากลับมาปุ๊บป้าจะเห็น
อืม
ไม่มีแบบนี้แล้วลานแบบนี้แล้ว
ทุกอย่างจะเปลี่ยนหมด อือฮะ
อืม แดง
พื้นที่มันเยอะมากเอาตรงเถอะเท็กซัสมันจะเจริญทีเนี้ย
เออ นี่บริษัทอะไรวะนะคา
มันใหญ่มาก
นี่เห็นไหมเขา
เมรอน
อ่าเขาทำทางไว้รอแล้วเห็นไหมเนี่ย
คาเมรอนเนี่ย
อืม
เนี่ย
หมู่บ้านคาเม
ทำไว้ละ
พวก real estate เข้าแล้ว
รอนเลยเหรอ
เข้าหมดแล้วเป็นเจ้าของหมดละ
อืม
อันนี้วงเวียนที่หนึ่งของเราวงเวียนที่สองเราเราเลี้ยวขวาเข้าไปก็ถึงบ้าน
อืม ตอนนี้ก็วันที่สี่แล้วค่ะ <laughs> เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก
อืม
โอ้ย จากเอ่อ
หน้าหมู่บ้านละ
จากนิวยอร์กมาสู่ เอ่อฮุสตัน
หมู่บ้านยังแรนช์
อ่า หมู่บ้านยังเรนจ์ทำไมถึงทิ้งนิวยอร์กมาอยู่ฮูสตัน เท็กซัส
ก็ ก็สวยดี
มันสวยใช่ไหม
แล้วก็บ้านก็โอเค
เออ แล้วทำไมถึงตัดสินใจ
ถูกกว่า แล้วก็ อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
เออ
ถ้าอยู่นิวยอร์กเราคงจะรับไม่ไหวอ่ะเพราะว่ามันแพงเกินไป
อืม
อืม มาที่นี่ก็ดีกว่า
รายได้เท่ากัน
แต่ได้เท่ากันแต่ที่นี่ดีกว่า
ค่าใช้จ่ายที่นี่
ถูกกว่าไม่มีไม่มี state income tax นี่ไงหมู่บ้านเรา
ถูกกว่าค่าครองชีพ อืม
Willow Creek Farm
อืม
เข้าไป ปึ๊บ นี่นะครับ Willow Creek Farm
นี่ Willow Creek Farm
เดี๋ยวต้นไม้พวกนี้เดี๋ยวจะโตขึ้นหมดอันนี้เขาเพิ่งลง
เนี่ย เออ
ต้นไม้พวกนี้
อืม นี่ทางเข้าบ้านใหม่ของวูดดี้เขานะคะ
อือฮึ
นี่ป้ามาเพื่อดูบ้านน้องโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
จ้า
กูนั่งมาสี่วันเนี่ย เอ่อ ประมาณสี่พันกิโล นี่ สีเขาก็จะเป็นแบบว่า earth earth tone นะ
ใช่ earth tone หมดเลย
อืม เหมือนเอ่อ ฟาโล
ยังมีทางเดินไว้ออกกำลังกาย
อ่า
เห็นไหม
อันนั้นเขาเรียกอะไร walkway เหรอ
walk walk trail
walk trail
อือฮึ แล้วตรงนู้นก็เป็นสถานที่ให้เด็กเล่น
อ๋อ ที่เขาบอกว่าวิ่ง trail ก็คือ
อือฮึนี่แหละ ออกกำลังกายนี่สนามเด็กเล่นอยู่ตรงนู้น
อ่า เออ
ส่วนกลาง
เออ นี่ บ้านใหม่ของเรานะคะ
อ่าโอเค นี่แหละ
บ้านใหม่ของเราเลขที่เท่าไหร่